ทำไมไม่ไปโรงเรียน
ก็ขี้เกียจไป
ขี้เกียจไปด้วย เหรอ แล้วจะเรียนจบไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วย เออ วันหลังต้องไปโรงเรียนนะรู้เปล่า เข้าใจไหม
ไม่ครบ2 วันแล้ว
ฮะ
ครบ2 วันแล้วก็หยุด5 วัน
เปิดวันแล้วหยุด5 วัน แล้ววันเนี้ยหยุดหรือว่าโรงเรียนเปิดอีกเนี่ย
วันนี้โรงเรียน วันที่วัน
นี่วันอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วย โอ้โห ตายแล้วชีวิต กินข้าวก่อน กินให้หมดนะข้าวอ่ะ รู้ป่ะ อย่าให้เหลือแม้แต่เม็ดเดียวนะ ข้าวต้องหมด กับต้องหมด ไม่หมดไม่ได้กลับ เนี่ย รู้ป่ะ เนี่ย กินให้หมด เดี๋ยวจะมารับตรวจด้วยนะ กินเสร็จเรียกมาเรียกน้าด้วยนะ เดี๋ยวจะขอดูว่าข้าวหมดจริงหรือเปล่า แล้ว กับเนี่ย หมดจริงหรือเปล่า เข้าใจไหม เข้าใจไหมเนี่ย นะ มีไอเว้ย โอเคป่ะ ฮัลโหล กินหมด กินให้หมด เสร็จแล้วมาเรียก เรียกด้วยนะ เดี๋ยวจะมาดูว่ากินหมดหรือเปล่า ข้าวห้ามเหลือนะ กินให้อิ่ม กินให้หมด เนื้อเนี่ย ไก่ด้วยเนี่ย เนี่ย กินให้หมดด้วย รู้เปล่า ห้ามเหลือ ห้ามทิ้งด้วย เข้าใจไหม เข้าใจเปล่า ตอบ เข้าใจไหม เข้าใจเปล่า ที่บอก เออ กินไป ถ้างั้น